นี่คือบทวิเคราะห์หุ้น Coinbase หรือ Coinbase Global Inc. ฉบับสมบูรณ์ ในรูปแบบสคริปต์วิดีโอ YouTube ที่ครอบคลุม 23 หลักการ พร้อมข้อมูลอัปเดตล่าสุด ณ วันที่ 20 ตุลาคม 2025 ครับ เจาะลึกหุ้น Coinbase จักรพรรดิ Crypto Exchange อนาคตสดใส หรือใกล้ถึงจุดจบ วิเคราะห์ครบ 23 หลัก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นที่เป็นดั่งประตูบานแรกสู่โลกคริปโตของคนนับล้าน และเป็นบริษัทที่นักลงทุนทั่วโลก ใช้เป็นมาตรวัดความสุขภาพของอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล นั่นก็คือ Coinbase Global หรือหุ้น Coin ครับ Coinbase ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ แต่พวกเขากำลังพยายามเปลี่ยนตัวเอง ให้กลายเป็นธนาคารแห่งโลกคริปโต ที่ให้บริการครบวงจร ตั้งแต่การซื้อขาย การฝาก การ staking ไปจนถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ อย่าง Layer 2 ที่ชื่อว่า Base ซึ่งเป็นรายได้ที่มีความมั่นคง และเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ แต่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงด้านกฎระเบียบ และการแข่งขันที่รุนแรง การลงทุนใน Coinbase วันนี้ คือการซื้อหุ้นเติบโตแห่งอนาคต หรือการซื้อความเสี่ยงที่ยังมองไม่เห็น วันนี้เราจะใช้กรอบการประเมิน 23 หลัก มาผ่าตัดหุ้น Coinbase กันแบบทุกมิติ พร้อมให้คะแนน สรุปเรตติ้ง และวางกลยุทธ์การลงทุนที่ชัดเจน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ Part 1 Coinbase คือใคร และทำไมถึงไม่ใช่แค่ Exchange Coinbase ก่อตั้งโดย Brian Armstrong โดยมีภารกิจคือการสร้างระบบเศรษฐกิจที่เปิดกว้างสำหรับโลก Open Financial System ธุรกิจของพวกเขาในวันนี้แบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ ครับ 1. รายได้จากค่าธรรมเนียม Transaction Revenue นี่คือรายได้ดั้งเดิมและยังคงเป็นส่วนใหญ่ มาจากค่าธรรมเนียมการซื้อขายของนักลงทุนรายย่อยและสถาบัน ซึ่งมีความผันผวนสูงมากตามสภาวะตลาด 2. รายได้จากการบริการและการสมัครสมาชิก Subscription and Services นี่คืออนาคตที่ Coinbase พยายามสร้างขึ้น ประกอบด้วยรายได้จาก Staking ดอกเบี้ยจาก Stablecoin USDC บริการรับฝากสินทรัพย์ Custody และรายได้จาก Layer 2 Base ซึ่งเป็นรายได้ที่มีความมั่นคงและเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ข้อสังเกตสำคัญ การเติบโตของรายได้ในส่วนที่ 2 คือหัวใจสำคัญของการประเมินมูลค่าหุ้น Coinbase ในระยะยาว เพราะมันแสดงให้เห็นว่าบริษัทสามารถลดการพึ่งพารายได้ที่ผันผวนจากการเทรด และสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนได้หรือไม่ Part 2 เปิดคะแนน วิเคราะห์ตามกรอบ 23 หลัก และนี่คือคะแนนจากการวิเคราะห์ Coin ตามกรอบ 23 หลักของเราครับ หมายเหตุ ตารางคะแนนนี้เป็นการประเมินจากข้อมูลล่าสุด ณ วันที่ 20 ตุลาคม 2025 ครับ Sharpe 1 หลักประเมิน ทีมหรือโอกาสทางธุรกิจ 95 คะแนนเต็มร้อย เป็นผู้นำในเมกะเทรนด์เศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Digital Economy และ Web3 2. โมเดลธุรกิจหรือรายได้ฐาน 70 คะแนนเต็มร้อยกำลังเปลี่ยนผ่านสู่โมเดลรายได้ประจำที่แข็งแรงขึ้น 3. นวัตกรรม หรือเทคโนโลยี IP 85 คะแนนเต็มร้อย การพัฒนา Layer 2 ที่ชื่อว่า Base และการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี Wallet และ Custody 4. ทีมบริหาร หรือ Execution 80 คะแนนเต็มร้อย Brian Armstrong และทีมบริหารมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และนำพาบริษัทผ่านวิกฤตได้ดี 5. ธรรมาภิบาล หรือโปร่งใส 85 คะแนนเต็มร้อย เป็นบริษัทมหาชนในสหรัฐที่มีความโปร่งใสสูง และรายงานข้อมูลอย่างละเอียด 6. สภาพคล่อง หรือทุนสำรอง 80 คะแนนเต็มร้อย มีสถานะเงินสด และสินทรัพย์สภาพคล่องสูงมาก พร้อมรับมือทุกสภาวะตลาด 7. Leverage หรือภาระหนี้ 70 คะแนนเต็มร้อย มีการบริหารจัดการหนี้สินได้ดี ภาระหนี้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ 8. ความสามารถทำกำไร 60 คะแนนเต็มร้อย ความสามารถในการทำกำไรยังคงผันผวนสูงตามรอบตลาดคริปโต หรือ Cyclical 9. Upside หรือโอกาสเติบโต 90 คะแนนเต็มร้อย การเติบโตของ Base Stablecoin และ Tokenization ยังมี Upside อีกมหาศาล 10. กระแสเงินสดดำเนินงาน 70 คะแนนเต็มร้อย สามารถสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกได้อย่างสม่ำเสมอ 11. ความเสี่ยง dilution 60 คะแนนเต็มร้อย ยังคงมีความเสี่ยงจากการให้หุ้นกับพนักงาน หรือ SBC แต่ควบคุมได้ดีขึ้น 12. Valuation หรือมูลค่า 50 คะแนนเต็มร้อย Valuation ค่อนข้างสูง สะท้อนความคาดหวังการเติบโตในอนาคตไปมากแล้ว 13. พันธมิตร หรือเครือข่าย 80 คะแนนเต็มร้อย มีเครือข่ายนักพัฒนาบน Base และพันธมิตรทางการเงินที่แข็งแกร่ง เช่น Circle หรือ USDC 14. Catalyst 6-12 เดือน 85 คะแนนเต็มร้อย การเติบโตของผู้ใช้บน Base กฎหมาย Stablecoin การอนุมัติคริปโต ETF ตัวใหม่ๆ 15. ความเสี่ยงปฏิบัติการ 65 คะแนนเต็มร้อย ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ และการรักษาความเสถียรของระบบ 16. ความเสี่ยง regulatory หรือกฎหมาย 50 คะแนนเต็มร้อย ความเสี่ยงสำคัญ แต่ข่าวดีคือ คดีกับ SEC ได้ข้อยุติแล้ว ทำให้ความไม่แน่นอนลดลง 17. ต้นทุน หรือต้นทุนดำเนินการ 60 คะแนนเต็มร้อย มีต้นทุนคงที่ในการพัฒนาและดูแลระบบที่สูง แต่กำลังควบคุมได้ดีขึ้น 18. สัญญาณเทคนิค หรือแนวโน้มราคา 75 คะแนนเต็มร้อย ราคาหุ้นมีโมเมนตัมเชิงบวก และทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง 19. สภาพคล่องหุ้น หรือ Volume 90 คะแนนเต็มร้อย มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงมาก เป็นที่นิยมของนักลงทุนสถาบันทั่วโลก 20. บทบาทในพอร์ต หรือ Diversification 50 คะแนนเต็มร้อย เป็นหุ้นเติบโต หรือ Growth Stock ที่ดีสำหรับพอร์ต แต่ยังคงมีความผันผวนสูงอยู่ 21. ความโปร่งใสกลยุทธ์ หรือ Roadmap 85 คะแนนเต็มร้อย มี Roadmap และวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการสร้าง Open Financial System 22. Optionality หรือ Upside 90 คะแนนเต็มร้อย การขยาย Base สู่ Superchain และการเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้แอป Web3 นับล้าน 23. ความยั่งยืนทีม 3-5 ปี 90 คะแนนเต็มร้อย ทีมการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัล เป็นทีมที่ยั่งยืนและเติบโตในระยะยาว คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 73.9 เต็มร้อยครับ Insight สำคัญคือ Coinbase เป็นหุ้นคุณภาพที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง และมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการเป็นมากกว่า Exchange คะแนนเฉลี่ยที่สูง สะท้อนถึงศักยภาพในการเป็นผู้ชนะระยะยาวในเศรษฐกิจดิจิทัล แม้จะยังคงมีความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ และความผันผวนของตลาดอยู่ก็ตาม Part 4 สรุปเรตติ้งและความน่าลงทุน ให้กี่ดาวคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมได้ง่ายขึ้น เรามาสรุปเป็นดาวกันครับ ดาวรวม เท่ากับ 4 ดาว 5 ดาว ความสามารถในการเติบโต เท่ากับ 5 ดาว 5 ดาว ความเสี่ยง เท่ากับ 3 ดาว 5 ดาว ความน่าลงทุน เท่ากับ 4 ดาว 5 ดาว Coinbase ได้คะแนนดาวรวมและความน่าลงทุนสูงถึง 4 ดาว ศักยภาพการเติบโต 5 ดาวเต็มจากนวัตกรรมและเทรนด์ของโลก ขณะที่ความเสี่ยงลดลงมาอยู่ที่ 3 ดาว หลังจากคดีความกับ SEC คลี่คลายลงแล้ว และบริษัทได้พิสูจน์โมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนมากขึ้น สรุปคือ Coinbase เป็นหุ้นเติบโตคุณภาพสูง หรือ Premium Growth Stock ที่เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะยาว ที่เชื่อมั่นในอนาคตของเศรษฐกิจดิจิทัลและ Web3 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในการลงทุนผ่านตลาดหุ้น เพื่อรับการเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโต แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Coinbase จะสามารถเป็น Apple แห่งโลกคริปโตได้หรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบเจาะลึกอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง ชื่อช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ